เอากว่านี้เนาะ
ใช่
เราอยากชอบกินแข็งๆชอบกินเละ
นี่ไง
อ้าวมีมีแล้วป้าในบ้าน
นี่ดู
ๆเอออ๋อ
มานะป้า
อันทำไมสีไม่เหมือนกันอ่ะเธอ
ไม่ใส่ข้าว ไม่ของค่อยเอาข้าวให้ปนด้วย
วันนี้เราไปค่อยบ้านแล้ว
เอาเหรอเออเอา
เออ
แจว
ก็
อืม
ของค่อยมันจะเอาไป
มีปล
อันนี้เจ
ปนไง
า
นี่เจ
โอ้อันนั้นเจ
เออเออซ้ำนี้ล่ะเออเออ
เจนะฮะ
อันนี้
เอามา
เอาเด้อป้าแตนกินข้าวป้าแตน
กา โอเค
มาไหม
มาไหม
กดแล้วกดแล้ว
มามาป้าเข้าไปหาซื้อหน่อไม้
กดแล้ว
ฮะ
ชื่อกดแล้ว
โคตรเลย หน่อไม้เยอะกินซุปหน่อไม้
อ๋อเหรอเออ
โอ้
พี่กินซุป
อืม เอ๊ะเราอยู่กันกี่คนหนึ่งสองสามสี่สี่คนนี้จับฉลากเด้อ
ค่อยว่าแล้วยังแล้วยังไป อืม
จับฉลากเอาสามคน
อะไร
ลำ
ลำเหรอ
ผลไม้ห้าร้อยยาคิดตอนเย็น
เออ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 แล้วไปซื้อผลไม้
จับกันแล้วสี่คนเนี่ย
อืมเอาเอา
อืม
มาเสือพาไป
ก็คอยกับฟาง
มา
ตามห้าคน อืม
ค่อยอ่ะ
ค่อยต้องไปทำนะย่าจูดไปทางผม
อืม
พอดีไปไปซื้อผลไม้ก็ซื้อเฮ็ดมาครับนะซื้ออัน
เร่เร่
อืม
เอาแล้วทำไมไม่เอาโทรศัพท์คืนไปบอกปุ๊
เอามาแม่
เดี๋ยวแล้วก็ซื้ออันนี้ให้ป้าพร้อม
บอก
หน่อไม้จะกินซุปหน่อไม้ป้าเอจะ
เออ
ซุปหน่อไม้มันไม่ได้ซุปแล้ว
อืม
อืมต้องไปซื้ออยู่ตลาดที่เขาต้มเสื้อน้ำยานางเรียบร้อยน่ะนะ
ปุ๊ ปลาซื้อมาจากตลาดที่ทำเอง
ปลามาแต่ตลาดเขาวง
อ๋อที่ว่าแบบเอามาข้าวข้าวข้าว
ไม่ไม่ไม่
อืมแบ่งแล้วเนี่ยลวกเกลือเฉยๆอืม
ใช่ยาฮันนี่ไม่
เวลา
อืม
ได้อันนั้น
ลวกเกลือเฉย
เวลากินข้าวกินหันซ้าย หนึ่งคำกินหันขวาหนึ่งคำเพราะว่ากล้องอยู่สองทาง
อืม
ๆอ๋อใช่อ่ะ
อืมอย่าหัน
ไปคุณลุงกลับ
เอฟซี
ไปทางใด
เด้อ
มาเด้อ
ทางหนึ่งไม่งั้นกล้องเพื่อนก็จะเห็นตูดอย่างเดียว
แซ่บ
เสือนั่งกลางเลยรูปหล่อ
จะเข้าไปยังไงล่ะ
นี่ไง
ได้
ๆมา
เอาโต๊ะมานี่นี่นี่นั่งหัว
นะ เออเดี๋ยว
อ๋อเจ้านะคะเยอะมานี่
โต๊ะเนี่ย เอาโต๊ะมาตั้งหัวอ้าวมันไม่เห็นแล้ว
เฮ้ยเสืออยู่นี่เสือเข้ามานี่
เห็น
มีพื้นที่ให้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวเรายังไม่ได้ลุก
เพราะว่า
อืม
ค่อยคาดอายุเสือผิดไปที่ว่าเสือสามสิบต้นต้น
อ่ะเท่าไหร่
ค่อยเหรอ
ไม่เสืออายุเท่าไหร่
จะห้าสิบแล้ว
ปลายังไม่ทันได้กินเลย
ห้าสิบแล้ว อือ มีหน้าเราเวลาเขาใส่แว่นนั้นเราชอบเรียกเขาตา
อันนี้อันนี้ข้าวที่ไปซื้อเนี่ย
เออเขาก็กินนี่แหละ
อืม อืม
ตอนที่เขาไป ตอนที่เขาไปอยู่กกอกก็ยังบอกโอ้หมอน้อยๆนะ
อืม
มันก็ว่ากับบักซิดนั่นแหละโอ้
อืม อืม
หมอน้อยๆนี่เพนเลยยังบอกเป็นกระกระโดด
เอา
เดี๋ยวไปมาเดี๋ยวมาอยู่น้ำเดียว
ค่อยลืม
อืม ไม่คาดคิดเลยนะย่าชีเนาะ
เออ
ว่า
เดี๋ยวนั้นมาอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วย
เหลือแค่เราแค่นี้เนาะ
อืม
เอ๊ะ
สุดท้าย
แล้วครับ
ย่า
อืม
เดี๋ยวเรามีเลยหนูกลางกล้องกล้องกลางพอดีเลย
บอก
อืม
อ่ามีเอ็ดมินหนูพี่แอดอะเขาเขาอยู่สุโขทัยนะ
เออ
ปัจจุบัน
สุโข ทัย
ปัจจุบันมันมียูทูบคนหนึ่งอะหน้าตาหล่อมาก
เสือพาไปบอก
ไปนั่งไลฟ์ขายเจลล้างหน้าอยู่ตรงสะพานลอยเสือนี่แหละ เสือนี่แหละอืม
อืม
บอก
อืม
ตรงนี้ก่อนเนี้ยใช้เป็นมือนะ
เขา เขาว่าเขาว่าจะไปกกอกอยู่นะเอาเหรออืม
อืม
อืม
ไม่น่าเชื่อนะ
ก็เห็นกันแรกแรกก็นั่นแหละค่อยไปกรุงเทพนั่นแหละ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นเสือนี่เอง
อืม
ถ้า
อืม
ถ้ารัฐบาลลุงตู่ไม่ประกาศล็อกดาวน์
อืม
อืม
เราก็จะไม่เจอกัน
นะ
อืม
ก็จะขายเจลล้างล้าง
อืม
เพราะตอนนั้น
มืออยู่นั่นแหละ
เพราะตอนนั้นค่อยทำธุรกิจขายเจลแอลกอฮอล์มีเงินไหลเข้าวันละสองแสนสามแสน
อืม
โอ้
มาเศรษฐีเลย
อืม
เป็นนักธุรกิจเลยเนาะ
มาเลย
เนาะ
เดือนเดียวอ่ะมีเงินเข้าบัญชีสี่ล้านหก
เออ
อ
อืืม
ม ชีวิตเรายังไม่เคยมีเงินเป็นล้านเลยนะปุ๊
แล้วมันไปไหนล่ะ
พอพอเราได้เงินมาปุ๊บเราก็สั่งเจลโรงงานไง สั่งโรงงานสั่งโรงงานสั่งโรงงาน
แล้วก็จ่ายไปเหมือนบอกมันเงินนะ
อืม
ใช่เพื่อเราจะเอาเจลมาขายรอบใหม่ไง
อืม
อ๋อแล้วหมดเลยเงินน่ะเนาะ
ก็สั่งสั่งสั่งอ่า
อืม
สั่งไปประมาณนั่นแหละสั่งไปก็ได้มาสี่ล้านหกสั่งไปประมาณสี่ล้าน
อืม
อืม
เออ
เสร็จแล้วรัฐบาลก็ประกาศล็อกดาวน์ไม่ให้ออกจากบ้าน
หมดเลย หมดเลย
อืม
อืมเจลที่เราสั่งผิดมันก็ไม่ได้
ใช่ไหม
นั่นแหละ
ไม่ได้เอามาขายไง มันก็ค้างอยู่ทุกโรงงาน
อืม
พวกเราเลยตั้งกลุ่มก้อน ชมรมคนติดดอย
อืมอืม
เออแล้วก็เลยไม่ได้เลยเงินนะหายไปนั่น
มีคนเป็นหมื่นคนอยู่ในนั้นอะแต่ละคนก็มาคุยกันว่าใครใครค้างอยู่เท่าไหร่ใครค้างเท่าไหร่
อื
<laughs> ก็มีตั้งแต่หลักหมื่นไปถึงหลักแบบสิบล้านอะ
ม อื
อืม
ม
แล้วตอนนี้เคลียร์หนี้เคลียร์สินหมดยัง
หมดแล้ว
ก็เลยทำยังไงเลยตัดสินใจมากกอกบ่อยเนี่ย
เออก็รอจนเจลแอลกอฮอล์เขาผลิตให้เราเสร็จเนาะเราก็ต้องไปรับมารับมาก็ไม่มีที่เก็บอะเต็มคอนโดอะ
อืม
คอนโดที่ป้าใช้บ้านไปวันนั้นอะ
อืม
มันไม่มีที่เดินเลยนะ
อืม
อืม
เต็มไปด้วยเจลแอลกอฮอล์อะ
อืม
เพราะว่าโรงงานเขาไม่มีที่เก็บเนาะ เราจะฝากเขาไว้เขาก็บอกว่า ไม่มีที่เก็บแล้วเพราะเขาก็รับผิดให้หลายคนเนาะรับแต่ละคนคือรับเป็นร้อยร้อยคนแต่ละโรงงานที่เขารับผิดอ่ะ
อืมอืม
อืม
เขาก็ไม่มีที่จะเก็บอ่ะ
อืม อืม
เราก็ต้องเออไปขนมา
ตอนนั้นขายดีมากเลยเนาะ
เช้าขายดีมาก
อืม
ค่อยนอนวันละสองชั่วโมงนะตอนนั้นนะ
อืม
อืม
ว่า
นอกนั้นก็ส่งเจลแอลกอฮอล์ตลอดอะ
โอ้
โรงงานก็มาส่งที่ปอนอเลยเนาะค่อยก็ แปะชื่อส่ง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 ร้านขายยาจังหวัดนี้อำเภอนี้ร้านนี้
อืม อืม
ห้าสิบลังแปดสิบลังหนึ่งร้อยลังอ่ะคิดดูอ่ะ
อืม อื
มันขายดีมากอ่ะ
ม เนาะ
สนุก
สนุกมาก
คือถ้ารัฐบาลไม่ประกาศล็อกดาวน์อ่ะเราก็ไม่ได้เจอกันเลยนะเนี่ยเพราะค่อยจะมีเงินเป็นล้านอ่ะกำไรอ่ะ
อืม
อืม
ตอนนี้อาจจะเป็น
เจ้าก็ไปอยู่วงจร
ไฮโซ
อยู่เออจะพูดอยู่แล้ว
<laughs> เป็นคุณชาย
เป็นอยู่วงจร
ใช้ชีวิตเที่ยวต่างประเทศ
ให้โชว์เสือ
อืมที่รู้อยู่แพงอ่ะ
อืม
อืมใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศอย่างเดียวนะเพราะคนชอบเที่ยวเนาะ
อืม
อืม
เพราะเที่ยวเมืองไทยไปจนหมดทุกที่แล้วไง
เออเออ
อืม
อืม
สนุก
ย่านี่เที่ยวเที่ยวกี่ที่แล้วเนี่ย
อืม
ย่า
ย่าเหรอหนึ่ง
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย
หนึ่งตั้งแต่เกิดมาเห็นกรุงเทพ
อืม
กรุงเทพเมืองใครๆก็เห็นมาหมดแล้ว
นครพนมมุกดาหาร กาฬสินธุ์ สกลนคร
อืม
อืม
แล้วก็อุบลที่ไปแจกผ้ากับลุง
ไปเหนือนะ
อืม
ไปแจกน้ำท่วม
อืม
อืม
แล้วก็ไปอีกที่ไหนอีกนะ ที่ไปทำบุญกับลุงนะ
อืม
เหนือเนี้ยก็ไม่ได้ไปกับหมู่
เหนือนี้
อืม
เหนือที่ทุเราแล้วเหรอ
น่านน่านน่าน
น่านอะไรก็ไม่ได้ไป
เออ
ต้นนี้บ่อย ค่อยได้ไปนะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นตอนนี้ลุงพาไปทางเหนือจะไปไหม
ไป
ไป
อืม
ขึ้นเขาขึ้นดอยก็ไม่ได้ไปกับเจ้า
อืม
เฝ้านะ
อืม
เฮ้ยมันนั้นป้าชาวบ้านก็ไม่ได้ไปนะ
อืม
ตอนนั้นพ่อบ้านเอสเดน
ใช่
เออ
ใกล้จะครบปีแล้วนี่
ใกล้แล้ว
เดือนไหนนะเอ้ย
วันที่ยี่สิบห้า
อ๋อยี่สิบห้านี้เหรอ
จะถึงเนี่ย
อ๋อ
เร็วเนาะ
เออเร็วเนาะ
หลายวันแล้วก็จะไปทำบุญ
ไปถวาย ทำบุญให้ตาอ่อนเขียนชื่อนามสกุลตาอ่อน
อืม
ใส่ซอง
แล้วก็แปะใส่ใน
อืม
ใส่ในของด้วย เป็นเสื้อผ้ารองเท้าถุงเท้าอะไรของซ้ายของแกนั่นแหละ
อื
เจ้าก็ทำเป็นกองป้าไทยบ้านแล้วก็เอาไปให้ถวายพระก็เขียนเสื้อก็
ม อ๋อ
ให้เขา อุทิศกุศลให้อืม
ส่วนกุศลให้
คนไทยไม่มีแบบนี้
บ้านค่อยทำแบบนั้น
อืม
เมื่อเหรอฮะ
เพราะว่าเจ้าเพิ่งครบรอบร้อยวันไง
อืม
เมื่อนั่นฮะยา
อืมอืม
เขาเฮ็ดกองบุญแล้วเขาก็เฮ็ดกองบังนำแหละ
เออกองบังพร้อม
กองบังแปลว่าหยังเหรอ
อะไร กองบางเออว่าจะถามอยู่
กองบังก็คือกองแจก
ปุ๊
กองบังกองบุญกองแจก
อะไร
ปลาอร่อยมาก
สามกอง
อืมอร่อยอย่างไร
ไม่มีกลิ่นเลย
จะได้จะซื้อมาน้อย
เหรอ
อืม
อืม
เป็นปลาแดดเดียวเป็นปลาที่แบบ
อืมเสียดาย
ไม่มีกลิ่นหืนเลยอะ
เสียดายซื้อมาน้อย
อืม
ถ้าไม่ตากแดดอีกนะมันมันจะตัวใหญ่กว่านี้
บางสกุลเขาเอิญนะคะแต่เขาเอิญกองบางกองบางสกุล
กองบัง
อืม
เมื่อน่ะเขาเห็นทั้งกองบุญแล้วก็กองบัง
อร่อย อร่อยกว่าที่ไปไปกินนั้นอีกนะอืม
เออ
อืม
วันไหน จะไปกินอีกวันไหน
ไม่บอกว่าอร่อยกว่าที่ไปกินวันนั้น
อืม
อืม
มันเหมือนมันจะไปอยู่นะมัน
อืมมันเคี้ยวได้มั้ง
อยากไปเบิดนะอืม
อืมมันมันอยากไป มันอยากไปอยู่ไอ้เหนียว
อืม
เมื่อคืนเนี่ยหัน เหตุงานจนว่าดึก นั่งเฝ้า อยากนอนแล้วนะ
อ๋อที่รับจ้างวาดรูปเหรอ
อืม ห้าทุ่มหกทุ่ม
เขาเฮอรูปมันจะเลิงเฮอมันจะเลิง
เกือบยี่สิบบาท
รูปละเศร้า
โอ้ยลำแบบเดียวเลยจ้ะ
ไม่อยากวาดรูปไม่อยากรำ
รับจ้างคือเป็นงานที่เขาชอบไงเข้าใจไหม
อืม
อืม
อ๋อ
เขาก็รับจ้างวาดรูปรูปละยี่สิบบาท
อืม
อืม
ถ้ารำแป๊บนึงสองร้อยบ่เอา
ไม่เอาขอวาดรูปเป็นชั่วโมงชั่วโมง
ว่าว่ารูปหึงอยู่ไหนมันเองน่ะ
อืม
อืม
ไม่เขาก็อยากโชว์ฝีมือเนาะ
เว้าแล้วก็ยิ้มแล้วบัดนี้
อืม
มันเป็นความสุขเขานะ
อืม ว่ายังว่าอยู่ว่านั่นน้ำมนต์ไม่ได้บอกเนี่ยคือเท่าในหมิวถ้ายังงงแงแล้วก็เป็นแม่ถ้ามาวะ
อืม
ว่าน้ำมนต์น่ะน้ำมนต์เอามันขาดหนูไม่ได้นะลำแค่นิดเดียวแล้วก็
เอาไว้ให้ป้าเหรอบอกค่ะ
หนูก็ทำงาน
อืม
เอาไว้ให้ป้าเหรอบอก
ยัง
เอาเอาไว้ให้เราไหมสองตัว
บอกให้เราเอาเราเขามันกินแกงเขามันถามหาซุปหน่อไม้
ทอดหมดแล้วบ่ ยาทอดหมดแล้วบ่
ยังอยู่ยังอยู่ในตู้เย็นกินโลถ้าหมดก็ค่อยจะทอดให้
เอาไว้ให้เรา
ถามครับออกมาประจับซุปหน่อไม้บอกว่ากัน
ค่อยคอยกับบริสุทธิ์พ่อหน่อไม้ปิดหมกคอยแกงแล้วก็แบ่งกันสามเพื่อน
อืม
คำพูดซื้อเอามาให้สนิทไทย
เออ เรามา
ลืมลืมผดพ่อ ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้แกงหอย
แมงมะเขือ
อมขี้เหล็กนี่ป้าชอบ
อืมเออ
อืม
วันนี้เราเอาไปเบิ่งอยู่บ้านจำปานี่สนเออเออบ้านจำปาเมื่อนั้นประดาซื้อมาเนาะ
อ้าวแล้วข้าวเหนียวดำน่ะของพี่ใหญ่ล่ะ
นี่ไง
นั่นไง อืม
อืมหืมพี่ใหญ่บอกว่า ข้าวลืมผัว
อืม
ค่อยกินค่อยก็จะลืมหรือเปล่า
ลืมไม่ลืมก็จะ
แอนอยากกินนะแอนอ่ะ
อืม
แอนอยากกินนะ
ทำไม
อืมอย่าลืมมิสเตอร์นะ
เอาเฮอระบอกของ
อ๋อยังเป็น my friend อยู่ใช่ไหม
ของน้ำมนต์
มันเป็น
บอก
อะไรนะ
เอาเฮอระบอกของน้ำมนต์เมื่อเช้านะ
เอาให้แล้ว
มาแล้วพี่ใหญ่ใจดี
อืม
เอาให้แล้วก็ยิ้มเลย
ไปดูในคลิปเหรอ
อืม
เออ
พอตังแล้วย่าไม่ออกมาถ่าย
อืม อืมย้อมผม
อืม
ข้าย้อมผม
เมื่อเช้ายาชิที่ไม่ได้มา
คอยด้วย
ยอมผม
ฮะ
ย้อมผมเขาก็ดำทั้งหน้า
นู่นนู่น
ดำทั้งหน้า
จ้า
หน้าผากแก้ม
เลย
อืม
ดำทั้งหน้า
หู มือดูมือดูมือ
ย่า
มืออีก
ถ้าไม่อยากให้มันเลอะย่าเอาโลชั่นทาตรงนี้ก่อน
บ่
ทารอบใบหน้าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แล้วก็มันก็จะไม่เลอะบ่
ไม่ไม่ไม่
อืม
อ๋อ
ไม่เลอะ
ไปไปมีหูจัก
โลชั่นโลชั่นอะไรก็ได้
เลอะเสร็จนั้นมาถามเพื่อนเพื่อนว่าเต็มหน้าหนึ่ง
อืม
อืม
แล้วมันก็ไม่ติดใช่ไหมพี่
ติดแต่ว่ามันเอาออกได้อืม
ออกง่าย
มันจะได้แต่อย่างเงี้ยมันติดนะ
อืม
ในเวลาเราไปร้านปุ๊บเขาจะทาเลย
อืม
แปะแปะแปะเออ
ตาให้เลยบอก อืม
อืม
แล้วจะทำยังไงถึงจะออกจากบ้านเนี้ย
เรือละออก
ไว้อย่างนั้นละ
เดี๋ยวมันก็ออกเองแต่มันจะใช้เวลา
นี่ดี
อืม
ผู้เฒ่า เมื่อก่อนแต่ลูกสาวทำให้ มากก็มีหวางมากก็มีหวางลูกสาว ขึ้นไปบ้านเขาก็พากันรับได้ส่งเงินส่งคนเขาเขาก็ไม่ได้ดิ้นโทรศัพท์เนี่ย
เหรอ
มันก็รับเพื่อรับมัน
ไม่ได้หรอปุ๊ก
เขาก็เบิ่งดำหน้ารับ
บอกนอนกับย่าตื่นเช้าเด้อนอนเฮือนตื่นสายเด้อ
อืม
ตื่นมาที่หกโมงครึ่งแล้วสิลูก
อืม
อะไรนี่คือมาแต่งหน้าอีกบ้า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 ว่ะ
มันแต่งหน้าอยู่อ่ะ
มันอะไรก็แต่งในรถ
อืมทุกเช้าก็นั่งแต่งหน้าบ้างสิบห้านาทีนู่น
อืม
มันท่านี่จะซื้อ ห้าคูชั่นนะ
เออกูสั้นน่ะนะ
แล้วเขาก็ม้วนผม
อืม
ให้เป็นหน้าม้า
มันหลอกมันหลอก
อย่าเพิ่งลงคลิปนะเดี๋ยวเราจะเทร่างกาวงข้าวใครจะได้ไปต่อ
อืม บัง อืม
อืม
อะไร
เออจับเราเนี่ยจะได้คอนเทนต์ไง
ลำลำลำ
อ๋อจับฉลากเหรอ
อืม
อืม
เออ เดี๋ยวหาไม้ก่อน
อยู่ห้าคนแต่มีรำสี่คน
เออ
สิ
ต้องใช้การจับฉลาก
เอา เอาสาม
สามคนสี่คนไม่ได้สามคน
อืม
ตกลงรำสามคน
สามห้าคน
ลำห้าคนเขาได้แล้วสอง
ก็คอยใส่ฟางไง
เดี๋ยวนี้เข้าใจยากว่ะ
ได้แล้วสอง
อ๋อ
แล้วก็จับสลากเราน่ะสี่คนมันไม่ครบก็เลยเอาจับสลาก
อืม
คนหนึ่งโต๊ะ
จะจับออกหรือจับได้ทีเนี้ยแอน
จะไม้สั้นไม้ยาว
จับออกมันก็
ใครมาตั้งได้รำเหรอ
มันมันจะมีไม้สั้นอันเดียว
ใครไม่ยาวได้ลำหรือใครไม่สั้นได้ลำ
ใช่ใช่ไม้ไม้ยาวได้ลำ
เขาได้ไม่ยาวได้ลำ
ใครได้ไม่ยาวได้รำ
อืม
ไม้สั้นไม้สั้นได้
อ๋อแต่ออกคนนึงไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องไว้ได้ลำ
ก็ต้องจับอันเดียวไม่ใช่หรอ
อืม
ถ้างั้นก็แอนเปลี่ยนใหม่ใครได้ยาวสุด ไม่ได้รำเพราะเอาออกคนเดียวไง
ฮะ ฮะก็ใช่ไงก็ใครได้ไม้ยาวก็รำไง
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
ฮะ
ต้องเป็นไม้ยาวไม่ได้รำ เพราะเราเอาออกคนเดียว เข้าใจยัง
ยาวสุดไม่ได้ลำ
ยาวสุดไม่ได้รำมันจะง่ายกว่า
เราทำยาวมาแล้วสามนี่
อืม
อ๋อเอายาวมาแล้วสามอันเลย
สั้น
มาเอารถ
เออ
อ๋อเอาแล้วแต่
ใคร ใครจับสั้นก็ไม่ได้รำ
เออเอาแบบนี้ไง
อืม
ไม่ถ้าเอายาวมาเยอะแล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นสั้นไม่ได้รำ
อ่ะ เอฟ ซี นะวันนี้ก็มีงานรำ เอส เอ็น ห้านางรำ
ตามอายุเลยเอา
ยืนยืนนี่อยู่ตรงกลาง
อ่ะตามอายุเลย
มาตามอายุครับ
อ้า
นี่ยืนยืนกลางนี่
วอ่ะนี่ไงคนอายุมากอยู่นี่นี่
มายืนกลางที่จะเจอกันทุกคนมันไม่ต้องบังเอา
ไม่มานี่ไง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 
เออเอามา
เอา
เอาเลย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 
เอาเลยดิ
อ้าว
ตามลำดับอายุเอา
มา เอาเอา
โอ๊ย เผ็ดป่ะ เหมือนเป็นมัน
แต่แทงแต่แทงใครจะเป็นผู้โชคดีสามท่าน
สรุปข่อยมาได้จับ
เร็วเร็วเร็ว
อืมไม่ต้องจับ
เออพูดไม่ต้องจับ
มาได้จับตลอด
อันนี้อันนี้
จุดล่า
เขาอายุ
เอาไป
หมูนะ
น้อยไม่ต้องจับ
เอาตรงกลางก่อน
เออ
ค่อยเอาริม ค่อยเอาริมสุดนู่น
อันที่สอง
อืม
อันอันที่สองนี้นี่อันนี้
ไม่ใช่อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้
เอาไหนอันนี้น่ะ
อันที่ เออเอาไปเลย
โอเค
อืม
หันไปกองนู้นด้วยเลย
ค่อยเอาริมสุด สั้นบ่
ไม่รู้แล้ว
ยังยังยัง
ค่อยริมสุดนั้น
ค่อยริมสุดนี้
โทนแม่คอยบริจับยังวะ
ยาว
ไอเสือ
ค่อยริมสุดนี้
ไปทบ้านไม่ได้ลำไม่รู้เลย เออเพราะว่าเออเพราะว่าแอนหัวเราะแล้วเออบ้านบ้านไม่ได้ลำ
ขนาดจะว่าจับก่อนหมูนะคะ
เออไม่ให้จับเนาะอายุเยอะกว่าเขานะ
ดวงไม่ได้ลำ
และแล้วผู้ที่โชคดีก็คือสามคนยกมือ
เฮ้
เอ๊
ย
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
จบให้ด้วย
อ่ะพ่อเอาลงนะปุ๊
พูดจบไปแล้ว
โอ้แต่สิบหกนาที
เอ้าทำไม